คุณผู้ชมคะตอนนี้มีการแชร์ MV เพลงเพลงหนึ่งกันมากมายก่ายกองใน
ค่ะ
Facebook แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆนะคะ แล้วไม่ใช่เพลงธรรมดา ไม่ใช่เพลง Body Slam ไม่ใช่เพลงวัยรุ่นกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมี เพราะว่ามีโอกาสพิเศษเกิดขึ้น
ค่ะ
นั่นก็คือครบรอบ100 ปีที่ประเทศไทยเนี่ยมีเพลงสรรเสริญพระบารมีเกิดขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะด้วยเหตุนี้นะคะเมื่อมีการครบรอบถึง100 ปีแล้วนะคะและเนื่องในปีนี้นะคะเนื่องในวโรกาสที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษาค่ะก็เลยได้มีการจัดโครงการสรรเสริญพระบารมี100 ปีร่วมร้อยใจไทยค่ะโดยทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้มีการร่วมกับภาคีเครือข่ายร่วมกับมูลนิธิร่วมร้อยใจไทยค่ะได้มีการจัดทำ MV ขึ้นแต่ความพิเศษของ MV นะคะไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่านอกจากจะทำเป็น MV ในวาระโอกาสนี้แล้วนะคะยังได้รับความร่วมมือจากเหล่านักแสดงชื่อดังกว่า 17 คนจากหนังไทยทั้งหมดเลย 10 เรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นใครบ้างคุณเปิ้ลจารุณีได้วัยรุ่นด้วยอย่างน้องก้าวจิรายุนะคะคุณวาสนาสิทธิเวชคุณแอนทองประสมนางเอกของเราก็มาด้วยเหมือนกันนะคะอีกมากมายเลยค่ะมาร่วมถ่ายทอดเพลงสรรเสริญพระบารมีผ่านบทบาทที่ได้แสดงในภาพยนตร์นะคะและที่สำคัญเลยได้อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีค่ะมาเป่าขลุ่ยเพิ่มความไพเราะซึ่งก็มีการเผยแพร่นะคะทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่องรวมไปถึงโรงภาพยนตร์ด้วยรวมถึงมีการจัดงานนิทรรศการความเป็นมาของเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่
อืม
11 ธันวาคมนี้ที่สยามพารากอนแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะทั้งนี้นะคะภายในงานจะมีการเผยแพร่ความรู้และประวัติความเป็นมาของเพลงสรรเสริญพระบารมีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ทราบกันด้วยค่ะโดยเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ พระราชนิพนธ์คำร้องโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เคยถูกใช้เป็นเพลงประจำชาติของไทยนะคะระหว่างปีพ.ศ. 2431 จนถึงพ.ศ. 2475 ค่ะก็นับว่าเป็นเพลงชาติฉบับที่ 3 ของไทยค่ะ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน
นพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจากลิน พระสยามินพระยศยิ่งยง
เย็นศิระเพราะพระบริบาล
ถือว่าเป็นไอเดียที่เก๋ไก๋พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
กับการที่เอาบุคคลในหนังนะ แล้วคือเวลาเราฟังเพลงนี้ก็จะฟัง
ค่ะ
ในโรงภาพยนตร์ไงก็จะเรียกว่าได้อารมณ์มากเลยทีเดียว
ในโรงภาพยนตร์
เรารู้สึกว่ามีมนต์ขลังทุกครั้งนะคะที่ได้ฟังเพลงสรรเสริญพระบารมี นะคะ